วันนี้นะครับผมอยู่ที่เชียงกงบางนานะครับ ซึ่งเลยแยกบางพลีมานิดหนึ่งนะครับ ถ้า หันหัวเข้าไปทาง บางนานะครับ ก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ เลยแยกบางพลีมานิดหนึ่งนะครับ ก็จะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับที่นี่ ให้ดูบรรยากาศเพลินๆนะครับ จะเห็นว่าที่นี่นะครับทั้งแถบเลยนะฮะก็คือเป็นอะไหล่เครื่องยนต์แบบเต็มพิกัดเลยนะฮะ เมื่อกี้ผ่านเข้ามานะฮะในซอยเป็นกิโลเลย ระยะทางเป็นกิโลเลยก็คือมีแต่อะไหล่ยนต์ทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีอย่างอื่นเจือปน จะเยอะมากนะฮะ ซึ่งข้างในเนี่ยนะฮะก็จะมีร้าน service ให้พร้อมนะครับ ก็คือถ้าซื้ออะไหล่เสร็จก็สามารถที่จะ เปลี่ยน ได้เลยนะฮะจ้างช่างในนี้เปลี่ยนได้เลย แต่ตรงนี้ one way นะฮะเป็น one way ผมเข้ามาเมื่อสักครู่เป็นกิโลฝ่า แต่ว่า ช่วงขาออกเนี่ยนะเป็น one way ไม่แน่ใจว่าจะผ่าน ได้ครบหรือเปล่านะผ่านจุดที่สำคัญสำคัญเหมือนกับตอนขาเข้าหรือเปล่า แต่ก็จะพยายาม โฟกัสให้ดูถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ยนะ ก็คือสองข้างทางนะอาคารพาณิชย์ตรงนี้ก็จะมีแต่ อะไหล่เครื่องยนต์ทั้งนั้นนะฮะเครื่องยนต์จากญี่ปุ่นบ้าง นะครับ เครื่องยนต์จากยุโรปบ้างแล้วแต่นะครับ ซึ่งข้างในเนี่ยนะฮะเมื่อสักครู่ก็จะเห็นว่ามี ชาวแอฟริกาหลายคนนะแอฟริกันหลายคนมาเดินดูสินค้าที่นี่นะฮะก็คงจะ ซื้อสินค้าที่นี่นะฮะส่งกลับไปยังแอฟริกานะครับ มีพ่อค้าหลาย ๆ ท่านเป็นชาวแอฟริกา อันนี้นะข้างหน้าเนี่ยนะก็เห็นว่ามีชาวแอฟริกันสองคนนะยืนอยู่ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ อลังการมากนะฮะก็คือไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับสภาพแบบนี้ ก็เลยเก็บมาฝากกันนะสำหรับท่านที่ มีรถยนต์นะครับ ต้องการที่จะหา อะไหล่นะฮะอะไหล่มือสองหรืออะไหล่จากเชียงกงไปใช้งานนะครับ ก็มาที่นี่เลยนะฮะ ตลาดเชียงกง บางนานะครับ เชียงกงบางนานะครับ อันนี้นะครับก็เป็น ผิวดำๆนะแต่หน้าออกไปทางอินเดียมาสักครู่นะสองคนมาสักครู่สามคนมาสักครู่ นะครับ เรียกว่า พื้นที่นะครับ จากถนนใหญ่เข้ามาเป็นกิโลกิโลนะครับสองข้างทางนะครับสองข้าง อาคารพาณิชย์สองข้างทางนะฮะ มีแต่แบบนี้ทั้งนั้นเลยครับมีแต่เครื่องยนต์นะฮะก็คือถือว่าเป็นศูนย์รวมเลย แต่ตรงนี้เหมือนมาเจอทางออกแล้วนะฮะทางออกก็คือ ไม่ได้วนไม่สามารถที่จะวนกลับมาตอนทางเข้าเมื่อสักครู่นะฮะ อันนี้เป็นทางออกแล้วนะฮะก็คือไม่สามารถที่จะถ่ายให้ดู เรื่องราวเหมือนกับตอนขาเข้านะฮะเมื่อกี้ตอนขาเข้าสองข้างทางเป็นกิโลเลยนะก็คือให้จินตนาการว่าเป็นเมืองนะซากรถเก่าเครื่องยนต์เก่าทั้งเมืองเลยนะฮะเพราะนั้น ระยะทางเป็นกิโลกิโลนะฮะจินตนาการอย่างนั้นแล้วก็คือแต่ละบริษัทรูปแบบก็คล้ายๆกันนะฮะ คล้ายๆกัน เยอะมากเยอะมาก เยอะชนิดที่ว่า เรียกว่าเป็นเมืองเลยนะฮะเหมือนกับที่ป้ายที่เขาบอกข้างหน้านะฮะก็คือเขาเขียนไว้ว่าเป็น เมืองเชียงกงเลยนะฮะเนี่ยนะฮะ เป็นเมืองเลยนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นแหล่ง ย่อมๆต้องจัดว่าเป็นเมืองเลยนะพื้นที่หลายตารางกิโลเมตรนะฮะ เยอะมากนะครับ